เมื่อท่านเจอปัญหาเหล่านี้ ไม่ได้รับความสะดวก ไม่ได้รับความเป็นธรรม โดนข่มเหงรังแก ข้าราชการถูกระบบราชการรังแก พบเห็นการกระทำผิดเกี่ยวกับการทุจริตและประพฤติมิชอบในวงราชการ แจ้ง องค์การตรวจสอบการใช้มาตรการทางกฎหมาย เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน ร่วมกับ หนังสือพิมพ์ Daily Mirror หนังสือพิมพ์เขตไทย สนับสนุนโดย ปลาร้าจ่าวิรัต สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่จะช่วยคุณคิดว่าไปเที่ยวไหนดีกับเที่ยวนี่ดีกว่านะคะ วันนี้วพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่งานแสดงละครเวทีอิงประวัติศาสตร์เรื่องพันท้ายนรสิงห์ค่ะ จะแสดงที่หอประชุมกรมประชาสัมพันธ์นะคะ และวันนี้เก็บภาพบรรยากาศมาให้ดูกันด้วยค่ะ
เดี๋ยวสิงเดี๋ยวถามไม่รู้เรื่อง
เฮ้ย ไอ้
ทิดเดือ
แกข้องใจอะไรนะ
เดี๋ยว
ฮะ
ถามหน่อยเถอะถามหน่อยเถอะ
เออ เอาว่าไง
เวลาทิดเดือขึ้นไปนั่งข้างบนน่ะไม่โดนตัดคอ
เออ
แล้วข้าสองคนขึ้นไปนั่งข้างบนมันโดนตัดคอนี่มันเรื่องอะไรกันฮะ
ที่ข้าขึ้นไปแล้วไม่มีใครตัดคอและไม่โดนตัดคอเพราะว่าข้าแสดงบทบาทเป็นพระเจ้าแผ่นดิน
อ่า
เออ
พระเจ้าแผ่นดิน
ใช่
เฮ้ยเรือ เฮ้ยตัวเล็กกับหมัดหนักด้วย
มือ มือหรือตีน
มือ พระเจ้าแผ่นดินชื่ออะไรวะ
ชื่อพระเจ้าเสือ
เพื่อนอีกแล้วเนี่ยใช่ใช่เพื่อน
ทางนี้ทางนี้ ชื่อพระเจ้าเสือชื่อมันมีราคา ยังแกได้ชื่อพระเจ้าเห่า
พี่นกพี่หมี เออ
พี่นกพี่หมี
พระเจ้าเหา
นี่คนนี้
ฮะ พระโธ่
นี่พี่นกพี่หมีทิศเดือนี่แหละ
ทุกคนชอบแอบอ้างพระเจ้าเสือพระเจ้าเสือแอบอ้างประจำเลย
คือพระเจ้าเสือตัวจริง
ของจริง
อ่า
ไม่เชื่อ
ดูสิ
ข้าราชบริพารเต็มท้องพระโรงทั้งหมดยังไม่เห็นเลย
เออ
เต็มหมดเลยเห็นไหม
เออเลยเลย
อย่างนั้นก็ขอเป็นลมก่อนแล้วกัน อ๋อ เดี๋ยวอย่าเพิ่งเดี๋ยวจะเพิ่งอย่าเพิ่งมา แกกินตัวเหม็นแล้วเกินอย่าเพิ่งเข้ามา
ขอดูชัดก่อน
ขออภัยพระเจ้าค่ะ ขออภัยเป็นอย่างสูง ขออภัย
ใช่นี่ก็โอ้ยลมจับ
ว่าแล้ว เออข้า
คุณผู้ชมคะและนี่ก็คือคุณแม่มาดามต้นบุญวิสาขานะคะสวัสดีค่ะ
อ่าบุญรักษาลูก
ก็วันนี้คุณแม่รับบทเป็นอะไรคะ
สมเด็จย่า
สมเด็จย่าคุณแม่เนี่ยเป็นนักแสดงกิตติมศักดิ์ของละครเวทีเรื่องนี้เลยนะคะ
พันท้ายนรสิงห์ค่ะ
พันท้ายนรสิงห์ค่ะ แล้วรู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้มาร่วมแสดงละครเรื่องนี้ค่ะละครเวทีเรื่องนี้
ปกติส่วนตัวย่าเองนะก็เป็นคน
ค่ะ
ใจบุญใจกุศลค่ะ
ค่ะ
มีแต่สร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมี
ค่ะ
แล้วละครนี้ก็เป็นละคร เขาเรียกอะไร
การ
การกุศล
ใช่ค่ะ
เพื่อช่วยศิลปิน ที่บางทีศิลปิน ตอนที่เขาเป็นหนุ่มเป็นสาวเขาให้ความบันเทิง พวกเรานะคะ
ค่ะ
ทุกชนชั้น แต่พอเขาแก่ตัวมา ไม่มีงานหรืออะไรเนี่ย ก็กลายเหมือนคนจะลืมไป
ค่ะ
ทางอาจารย์ไพจิตรสุภาวลี ซึ่งเป็นผู้อำนวย การสร้างละครเวทีการกุศลในนามสมาคมศิลปินนี่ค่ะดู นี่ค่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย ไหนโลโก้อยู่ข้างบนเนี่ยเนี่ยอ่า อยู่ในนี้ค่ะ
สมาพันธ์ศิลปินเพื่อสังคมมูลนิธิสมาพันธ์ศิลปินเพื่อสังคม
มูลนิธินี้โดยอาจารย์ไพจิตรสุภาวดีกับอาจารย์น้ำตาล
ค่ะ
ค่ะที่เล่นเป็นบทเป็นนวลค่ะ
คุณผู้ชมคะแล้วก็มีนักแสดงกิตติมศักดิ์อีกท่านหนึ่งนะคะ
นักแสดงใจบุญด้วยค่ะตัวเล็กแต่ใจใหญ่
ค่ะขอเชิญอาจิ๋มค่ะ
ค่ะเชิญลูกอ้าวสวัสดี
สวัสดีค่ะ อาจิ๋มรับบทเป็นอะไรคะ
เป็น
พระองค์หญิงค่ะพระองค์หญิงนะคะแล้วรู้สึกยังไงคะที่ได้ร่วมเล่นละครเวทีเรื่องพันท้ายนรสิงห์นี้คะ
ขอการกุศล
ดีใจค่ะเพราะว่าเป็นละครการกุศล นะคะ ค่ะก็จะได้ไปช่วยศิลปินที่ เขาลำบาก ค่ะโอเคค่ะก็ขอบคุณอาจิ๋มมากนะคะขอบคุณค่ะ
อ่า
สนับสนุนโดย โรงงานผลิตปุ๋ยท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรี คุณผู้ชมคะข่าวจะพาคุณผู้ชมเข้าไปด้านหลังเวทีนะคะเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์นักแสดงกันหน่อยนะคะ เจอคนสวยคุณผู้ชมคะสวัสดีค่ะนี่พี่จ๊อบนะคะพี่จ๊อบเลยค่ะ ร่วมแสดงในละครเวทีพันท้ายนรสิงห์ค่ะพี่จ๊อบ รับบทเป็นใครคะ พระสนมเอกโอ้แล้วแสดงฉากไหนคะเนี่ย
เอ่อฉากประมาณฉากที่สามอะค่ะ
ฉากที่สามนะคะ สวยมากๆเลย
ขอบคุณมากค่ะ
เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์คนต่อไปกันดีกว่าค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ คุณผู้ชมคะและนี่ก็คือคุณอาสดใสนะคะสวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
โอ้คุณอารับบทเป็นใครคะ
อ่าพระเจ้าเสือ
พระเจ้าเสือ
บทหนักมาก
บทหนักและซ้อมนานไหมคะ
เออ สองสัปดาห์เต็มๆครับ
สัปดาห์เต็ม
เพราะว่าจริงๆแล้วผมเองก็มีงานคอนเสิร์ตช่วงระยะนี้คือความสุขให้ประชาชนบ้าง อ่าเพื่อนๆที่รับราชการก็เกษียณอายุในช่วงระยะนี้ก็ก็ไปงานกันแต่ไม่ได้หยุดแต่ว่าขณะเดียวกันกลางวันก็ต้องมาซ้อมเพราะว่า ต้องยอมรับว่า มันเป็นเรื่องที่ท้าทายและเป็นเรื่องพระราชประวัติซึ่งซึ่งถ้าเราพอรับบทนี้แล้วเนี่ย เราก็ต้องศึกษาเราก็ต้องพยายาม อ่า มีวิธีการยังไงพระมหากษัตริย์เดินยังไงแม้กระทั่งลีลาการเดินการพูด
ค่ะ
เหนื่อยเหนื่อยแล้วก็หนักมาก
ค่ะ ก็ขอบคุณนะคะ
ครับครับ
คุณผู้ชมคะแล้วนักแสดงอีกท่านหนึ่งนะคะ ก็คืออาดามดัสกรค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ขออนุญาตตั้งอาดามรับบทเป็นใครคะ
ศรียาราชสงครามคือ เรื่องนี้ก็เป็นตัวสำคัญตัวหนึ่งที่คิดการกบฏนะ
ค่ะค่ะ
ก็ท้ายก็ อย่างที่บอกอะคือไม่สามารถที่จะทำได้สำเร็จ
ใช่ค่ะ
แพ้ต้องเป็นฝ่ายแพ้
ค่ะ ค่ะ
ฝ่ายกบฏ
ฝ่ายกบฏก็ต้องเป็นฝ่ายแพ้นะคะ
ครับ
ก็วันนี้ขอบคุณอาจารย์มากนะคะ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะและนักแสดงอีกท่านหนึ่งนะคะ ก็คืออาจารย์วินัยพันธุรักษ์ค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับครับ
วันนี้อาจารย์รับบทเป็น
ผมรับบทเป็นเจ้าคุณเทพนะครับ
เจ้าคุณเทพนะคะ
ตามเสด็จเป็นเจ้าเจ้าเสือ
แล้วเรื่องนี้รับบทหนักยังไงบ้าง
ไม่หนักไม่หนักก็แสดงร่วม ในฉากที่เป็นสีสันเท่านั้นเองครับ
อ๋อ เป็นสีสันกับแสดงละครเรื่องนี้นะคะก็ขอบคุณอาจารย์มากนะคะขอบคุณค่ะ
ครับผมครับ ได้
และตอนนี้นะคะโวอยู่กับอาจารย์ก้องค่ะ อาจารย์ก้องสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก็อาจารย์ก้องเป็นผู้กำกับละครเวทีเรื่องพันท้ายนรสิงห์นะคะ ก็ขอถามอาจารย์ก้องหน่อยค่ะว่ารู้สึกยังไงคะที่ได้มามีส่วนร่วมในการกำกับการแสดงละครเวทีเรื่องนี้ค่ะ
เอ่อก็ดีใจนะครับที่ได้ทำละคร เอ่ออิงประวัติศาสตร์เรื่องนี้ ซึ่งเป็นอยู่ในช่วงที่ประเทศไทยกำลังระส่ำระสายพอสมควรนะครับกำลังแบ่งอะไรต่ออะไรเงี้ยทำให้คนไทยเริ่มคิดรักชาติมากขึ้น รักพระเจ้าอยู่หัวมากขึ้น นะครับ
ค่ะ ให้อาจารย์ฝากละครเวทีเรื่องนี้หน่อย
ถ้าไม่มีละครนะครับ เราก็รักชาติได้ แต่เรื่องนี้เราช่วยปลุกจิตสำนึกคนไทย ให้เรารักชาติมากขึ้น รักพระมหากษัตริย์มากขึ้น ช่วยกันนะครับ รักชาติ รักพระมหากษัตริย์ครับ
ค่ะขอบคุณอาจารย์ก้องนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ผู้ชมคะและนี่ก็คือท่านนายกไพลินโตอินนะคะ เจ้าของโรงงานไฟฟ้าราชวิรัตด้วย เป็นผู้สนับสนุนหลักของเราก็ได้ร่วมแสดงละครเวทีเรื่องพันท้ายนรสิงห์ด้วยนะคะท่านนายกรับบทเป็นใครคะ
รับบทเป็นเจ้าจอมค่ะ
เจ้าจอมนะคะแล้วเรื่องนี้รับบทหนักมากไหมคะ
ค่ะ ก็ก็หนัก
ค่ะแต่ก็มีความซ้อมก็ประมาณเดือนกว่าๆค่ะ
ได้ซ้อมนานไหม
แต่ก็มีความภูมิใจนะคะที่ได้มาร่วมแสดงละครเรื่องพันท้ายนรสิงห์
ค่ะก็วันนี้ขอบคุณท่านนายกมากนะคะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อาจารย์อติรุธนะคะไม่ทราบว่าเห็นพาน้องๆน่ารักมากเลยค่ะไม่ทราบว่ามาจากสถาบันไหนคะ
ครับผม อ๋อสถาบันพัฒนาบุคลิกภาพสอนการแสดงบางกอกดราม่าครับ
ค่ะ
โดยอาจารย์ก็เป็นผู้อำนวยการอยู่ที่นั่นครับผม
แล้ววันนี้น้องมาโชว์อะไร
น้องก็จะมาโชว์เป็นนักแสดงให้อาจารย์ไพจิตรด้วย แล้วก็อีกอีกรอบรอบหนึ่งก็จะมีการแฟชั่นโชว์ของโรงเรียนนะฮะแล้วก็จะมีนักเรียนบางคนร้องเพลงด้วย
ค่ะคุณผู้ชมคะและนี่เลยค่ะน้องวาวานะคะจะมาเดินแบบแฟชั่นโชว์ในคืนนี้ค่ะ น่ารักมากๆเลยในตัวนี้
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวริยาดำรงศรีวิบูลย์นะคะ ชื่อเล่นชื่อวาวาค่ะ อายุสิบปีค่ะ
น่ารักมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมยังไงคุณผู้ชมก็อย่าลืมติดตามกันนะคะ
ปรบมือนะคะให้กับน้องๆจากสถาบัน พัฒนาบุคลิกภาพสอนการแสดงบางกอกดราม่าค่ะ
ชื่อเสียงเธอกว้างไกล
ที่ถ้าไม่บอกว่าเป็นการเดินแบบนะคะ
ด้วยความงดงามของหญิง
มอบดอกไม้ได้ไหม
เปลี่ยนไปด้วยความศรัทธา
สวยงามมากๆเลยนะคะ โอ้โหนางแบบของเรานี่สุดยอดนายแบบก็ที่สุดเลยที่หนึ่งเลยค่ะ
จริงๆแล้วน่าจะเป็นการติดเบอร์นี่เป็นนางงามย่อส่วนเลยนะคะเนี่ย
และที่สุดนะคะของนางแบบนายแบบของเรานะคะครูรุตครูอติรุตขวัญเมืองค่ะ
เลยต้นสังกัดนะคะต้นสังกัดนะคะ สุดยอด
สุดยอดค่ะ
สนับสนุนโดย รถจักรยานยนต์สตาเลียน คุณผู้ชมคะตอนนี้วัวพามาถึงห้องแต่งตัวเลยนะคะเดี๋ยวสัมภาษณ์นักแสดงโห น้องโลตัสกับพี่แม็กซ์นะคะน้องโลตัสรับบทเป็นอะไรคะ
รับบทเป็นพระยาวิเศษชัยชาญครับ
ยาวิเศษชัยชาญพี่แม็กซ์ล่ะคะ
ครับรับบทเป็นโหรหลวงครับ
หัวหลวงแล้วรู้สึกไงคะที่ได้มาแสดงละครเวทีเรื่องนี้
ผมรู้สึกแบบเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยครับที่ได้แสดงละครเวทีเรื่องพันท้ายนรสิงห์ครับผม
ครับก็รู้สึกเป็นเกียรติครับที่อาจารย์ไพจิตรได้ให้โอกาสยังหาอุตส่าห์หาบทมาให้เล่นได้
โอ้ ค่ะก็ขอบคุณน้องโลตัสกับพี่แม็กซ์มากนะคะขอบคุณค่ะคุณผู้ชมคะเมื่อกี้สัมภาษณ์ภรรยาไปแล้วเดี๋ยวลองมาสัมภาษณ์นางสนมทั้งสองหน่อยนะคะนางสนมชื่ออะไรคะคนแรก
สวัสดีค่ะ ชื่อ
ไอนะคะ คนนี้เลยคุณผู้ชมค่ะอีกคนหนึ่ง
สวัสดีค่ะ ชื่อนุ่นค่ะ
รู้สึกยังไงคะที่ได้แสดงละครเวทีเรื่องนี้
ดีใจมากค่ะ แล้วก็เป็นเกียรติที่ได้มาแสดงละครเรื่องนี้ค่ะ
แล้วพี่ไอล่ะคะ
ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ แล้วก็ดีใจมากๆค่ะที่ได้เล่นละครเรื่องนี้ด้วยกัน
ค่ะ ก็ขอบคุณทั้งสองมากนะสนมสุดสวยของเรานะคะ ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
คุณผู้ชมคะนี่พิธีกรชายในอนาคตเราหล่อมาก น่ารักด้วย แล้วบทเป็นอะไรคะ ชื่ออะไรก่อนแนะนำตัว
ชื่ออะไร
ชื่ออะไร ชื่อจริงอะ
โกมลดุริยประทีปครับ
ชื่อเล่นเหรอคะ
เออ นายครับ
นายนะคะ แล้วรับบทเป็นอะไรคะ
เป็นชาวบ้าน
ชาวบ้าน แล้วมีอะไรอีกปะคะ
ไม่มีแล้วครับ
ไม่มีแล้ว
เป็นแค่แค่นี้ครับ
จำไว้นะคะนี่หน้าพิธีกรชายในอนาคตของรายการเรานะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์นักแสดงอีกท่านหนึ่งสวัสดีค่ะพี่เอิร์ธพี่เอิร์ธนะคะนั่งหน่อยเอิร์ธรับบทเป็นใครคะ
ครับ รับเป็นเมื่อกี้นะครับที่ได้ยินก็เป็นคุณครูนครถนอมสอนเล่นแทนครับ
อ๋อ แล้วได้ข่าวว่าร้องเพลงด้วยใช่ไหมคะ
แน่นอนร้องครับ
ร้องร้องเพลงอะไรคะ
เดียวดายครับน้อง
ไหนเซิร์ฟสักนิดนึง
ขวัญเอ๋ยเคยพิรมชิดชื่นสุขสันต์ประมาณนี้
โอ้เพราะมากเพราะจริงๆนะคะ
โอ้โห ไม่ไหมครับน้องก็เพราะพี่ได้ยิน
โอเคค่ะ ขอบคุณพี่เอิร์ธนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย บริษัทกฎหมายพันเทียนและธุรกิจจำกัด
พันท้าย นรสิงห์ ถือทายนิ่ง เพื่อจักกรี นวลจ้า อยู่ใน นี้ นวลของพี่ไม่เห็นมา นัดหมาย ไว้แนบเนียน ต้น ตะเคียน อยู่ข้างหน้า พันท้ายสอดสายตา นวลน้องข้า อยู่ไหนกัน ครานั้นตะวันบ่ายใกล้สา ยัน นัดหมายกันเกินเวลาข้าไม่เห็น นวลของพี่เป็นอย่างไร ตายหรือเป็น ใจ ข้าเต้นจะเป็นบ้า คารำ เรือ ห่วงสุดห่วง ยังน้อยกว่า มหาบพิตร ความปลอดภัยของชีวิต พระเจ้าเสือ นวลไม่มาข้า ไม่พายไปตามเรือ พระเจ้าเสือ จะต้องอยู่ คู่โลกา พระเจ้าเสือพระเจ้าข้า ข้ายอม ตาย
กูต้องการพูดกับไอ้สินตามลำพังตัวต่อตัว
รับด้วยเกล้า
คุณผู้ชมคะทริปหน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ไหน อย่าลืมติดตามกันได้นะคะ และสามารถติดตามข่าวสารของเที่ยวนี่ดีกว่าได้ทางช่องทางทางด้านล่างนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
จ้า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 
เที่ยวไหนดีเที่ยวนี่ดีกว่า